เดี๋ยวขอตรงนี้นิดนึงนะ รถทำรางยังไม่มาอ่ะก็น้องๆครับ ก็เห็นรางรถไฟปะรางรถไฟที่มันมีผงขาวๆมันคืออะไร เนี่ยน้องๆอ่ะ เนี่ย เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงเนี้ยข้างขอบๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ผมชี้เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ถ้าน้องหนูเจอขาวๆผงที่ขาวๆก็คอมเมนต์มาหาผมเด้อเพราะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเนาะน่าจะเป็นของ QSY หรือเปล่าเนาะอุลตร้าแมนน่ะเนาะใช่ไหม เนี่ย สถานีเคยเป็นมั่งเนาะอุลตร้าแมนทิ้งผงขาวๆเนี่ย เนาะสถานีเคยเจอมั่งคอมเมนต์มาหาผมเด้อ เนี่ย สถานีนี้ก็มีนะบางมูลนากอ่ะเนี่ย มีด้วยรางเนี่ยรางรถไฟอ่ะรถมานะ21เนี่ย